พี่น้องจ้า
สบายดีปะลุง
สวัสดีป่าลุง
สบายดีสุขุสุคน สบายดี เอฟ ซี ทุกท่านนี่กับพ่อพ่อกับช่องน้องมิตรปะลุงเอ้ย
ลุงได้ยินเสียงคนมาลุง
น้องไม่ใช่ไม่ตาเป็นตะกล้องให้เด้อปะลุงเด้อ
อ่าพี่น้องพี่น้องจัดไปจัดไปพี่น้องจ้า ให้น้องมิตรเก็บแม่ตาสิเป็นตากล้องให้เพิ่น
สบายดีปะลุงอีกเด้อนะ คนอย่างมาบ่น้องคิด
กำลังเงี้ยเอ๊ะเสียงห้องเท่าพี่ คอยเอิ้นเจ้าเขาเจ้าก็เอิ้น เขาเจ้าก็คาน เฮ้ออ้าวว่าบ่แม่นเสียงน้องมิตรได้นี่วะ คนละคนนั่นนี่วะเอามันหมด คานน่ะคือเสียงบ่คือเนาะวะ ว่าก็น้องคิดว่า บ่แม่นน้องมิตรได้นี่วะคานนี่วะ อ้าวหัก
คนละคนปะลุงเอ้ย
คนละคน
จะน่าก็จะสิมาเก็บเห็ดนำเล่น
แม่น
เหียปะแตกซะ
เพราะว่าเสียงฮ้อ ไหววะ
น้องกีจนตื่น
น้องคิดตื่น
เกือบปุ๊บ
แม่น
ก้อยปะลุง แนม
อ่าดอกน้อยก็เอาเลย
ขึ้นมานำ
เพราะว่า มันได้เอาเลย เพราะว่ามันอยู่ใกล้พี่น้องจ้าเผื่อสิได้มาหอดเนี่ยก็บ้า ขี่รถมา
เพื่อสิเห็นปะลุงเอ้ย
แม่น ฮะฮะ ฮะ นี่นี่นี่ งัดไปพี่น้องจ้า พี่น้องเอ้ยกันถ่ายพี่น้องเบื่อขีบเก็บเฮ็ดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าช่วงนี้มันบ่มีเวลาสิไปถ่ายแนวอื่นเพราะว่าบ่ได้ไปทางใดพี่น้องบ้านเมืองเพิ่นล็อกดาวน์ ก็เลยบ่ได้ไปเมืองไปนาก็เลยมาหาแต่เฮ็ดหาหน่อไม้เฮานี่แหละพี่น้องเอ้ย ก็บ่พาเบื่อพาหน่ายได้อพี่น้อง ในไรก็ให้อดใจ อดใจรอ ดูน้ำหลังเด้ตาหน่อยหน่อย ให้พี่น้อง อดเบิ่งคลิปให้จบได้พี่น้องเอ้ย อ้าโถ่ พอตางัด
ตัวนี้มันใหญ่แล้ว
บ้านแล้ว ป้า น่าสิเต็มป่าอันนี้เนาะโอ้ย กำลังออกพี่น้องเอ้ยเฮ็ดกะ กำลังเป็นหนามเลย เชื่อที่แต่โอ้โม่บ่ใหญ่พี่น้องบัดเขาเจ้าเก็บนะนะหมูเราเป็นกระตา อ้าวน้องคิดว่ามื้อหน้ามาหาใหม่ว่าจ้ะ แม่น มากันสี่คนพี่น้องมานี่ น้องเมฆกับน้องขีดกับพ่อตาแม่ตา เพราะว่า เฮ็ดออกเนาะช่วงนี้ ก็เลย ได้แต่คลิปห้าเฮ็ดนั่นได้ส่วนมากกับพี่น้องจ๋า เพราะว่า มันบ้านเมืองกะวุ่นวายเนาะล็อกดาวน์บ่ได้ค่อยสิไปไสมาไสพี่น้องเอ้ย ออกได้แต่โคกป่านั่นแหละแต่ว่าไปเมืองไปนาก็ไปบ่ได้พี่น้องเอ้ยฮะ น้องเมฆก็ลองขีดกำลังหมุนกันอยู่ เก็บเห็ด ไปเลาะไปนำกันพี่น้องเอ้ย
ป้าลุงเอ้ยน้องมิตรมาพ้อเห็ดแล้วป้าลุง เห็ดปวกเห็ดปวก นี่ นี่นี่ พุ่น พุ่นบ้านอยู่ทางนั้น ป้าลุงเอ้ยนี่ นี่ ป้าลุงเอ้ยเห็ดปวกดอกงามๆนี่ป้าลุงเอ้ย อืม งัดก่อนแล้วทางนี้ป้าลุงเอ้ย งัดฐานน้องขีดน้องขีดกำลังมา กับเมตา พอตา เพื่อสิพ่อป้าลุงเอ้ยเห็ดปวกอะไร
มาบักเฮิงหนึ่งบ่เห็นเห็ดพี่น้องเอ้ย ก็เลยว่าน้องคนก็น้องคิดว่าเห็ดบ่ออกว่า
นี่ป้าลุงอ่า
ดอกเดียว
เขาเจ้ามาเอาแล้วแต่แต่เช้าผู้เบิ่ง เขาเจ้า
ดอกเดียววะ
เขาเจ้ามาเอาแต่เช้าแล้วบัดนี้เขาเจ้าบ่เห็น แม่น ไม่เขาเจ้าเอาแล้วป้าลุงเอ้ย
เขาเจ้าเอาแล้วพี่น้องลำได้ลำได้
ลำได้ป้าลุงเอ้ยนี่เบิ่งในเขาเจ้าเขาเจ้าซับแล้วป้าลุงเอ้ยป้าลุงเอ้ยแม่ตาว่าห้างแตนป้าลุงเอ้ย ห้างแตนว่าซั่นเฮ็ดปวกอยู่ในนี่ห้างแตนก็อยู่ในนี่ป้าลุงเอ้ย โอ้ยมาตอดน้องมิตรป้าลุงเอ้ยตอดน้องมิตรสองแม่ ผู้เห็นบ่ป้าลุง น่ะเฮ็ดปวกนะ ดอกเฮ็ดปวกนะอือ ข้างนี่หัดห้างแตนเด้นะป้าลุงนะ ในกาบไม้นี่ ป้าลุงเอ้ยห้างแตนในกาบไม้นี่ คันบ่แม่นมื้อวันศีลนะห่วย น้องมิตรอยากเอาอยู่ป้าลุงเอ้ย แต่เป็นวันศีลก็เลยเอาบ่ได้ป้าลุง โอ้ย เสียดายป้าลุงเอ้ยเสียดายทั้งเฮ็ดเสียดายทั้งอัน ห้างแตนป้าลุงเอ้ย ตอนน่ะเฮ็ดน่ะป้าลุงในข้างคอนะเอ้าแม่มันแตกป้าลุงพูด แม่เป็นร้อยเป็นพัน ห้างบักใหญ่เอ้าพ่อตาคอยจีบเอาป้าลุงเอ้ย พอเฮ็ดก็หายากป้าลุงเอ้ยเฮ็ดน่ะ พบก่อนว่าซั่นแม่ตาบ่
ตาพบได้นี่นะ คอย
เสียดายเฮ็ดปวกได้ป้าลุงเอ้ยน่ะผู้เอ้าป้าลุงเอ้ยน้องคิดนะ
เดินไปเลยเว้ยมาเจ็บ
เดินไปเลยหูจนแดง
น้องขีดเดินแตนดมหู
หูจนแดง
ไป
หูจนแดงไปเลยน้องคิด
ไปไปไปปบพี่น้องปบ
เดินก่อน
ไปสิเพิ่นก็นั่งเผาเลยแล้วจ้ะ
ปบปบ สู้บ่ไหวสู้แตนเลยสู้บ่ไหว
น้องคิดบรินั่งน้องคิดเลยว้ายแหลนออกเลยแตบสิว
เต็บใจหูว่าจะน้องคิด พ่อใหญ่แม่ใหญ่เอ้ยเต้นต่อลูกสาวหลานเลยพ่อใหญ่
มัวเมื่อแต้นตอนอันนี้น้องนิดแบบเปิดมาเปิดน้องขีดอ้าว
มาต่อน้องขีดอะกูว่าจะไปไปลูกหลบไปแล้วกันไปลูก
อย่ามาอีกย้ายสิพบไป
ไปลูกเอ้ยเฮ็ดปวกเฮ็ดปวก เอาน้องขีด เอาไปลูกเอ้ยเฮ็ด
บ่เจ็บแล้วบ่รู้เลยเศร้าแล้วบ่รู้เลย
เศร้าแล้วว่าซั่นเต้นต่อหัวเพิ่นไปลูกเอ้ย เต้นต่อหูเพิ่นเฮ็ดปวกเพิ่นออกนั่นนี่ไปลูก
อึ้งลึงกะยามันปะลุงเลย
นี่
ขอแค่มัน
ยังไอ้เรื่องนะ
หูนี่
หูว่าซั่น น้องขีดหูอึ้งเรื่องไปเลย
ไอ้ เอ้ย เอ้ยเอ้ย
เอาเอา
หาไม้ปะลุงเลย
ข้าไม้ซั่นนะดอกนะเด้อ
อะก็
ไปลูกเอ้ยเฮ็ดออกให้ไปลูกเอ้ย ออกกับบ่ได้ เอา เอาเฮ็ดออกกินน้ำไม้ไปเลย น้องขีดงัดเลยตอนนี้
เหมือนเนี่ย
ไปเราไปต้องการปะลุง อ้าวปะลุง เมตตากับน้องขีดมาพ่อเฮ็ดปวก
เจอเจอ เจอเจอว่าซั่น
ป้าตัวงัดเลยงัดเลยว่าซั่น
ตอนสิเมื่อ
กำลังสิเมื่อปะลุงเอ้ย
โอ้หน้าบาน
น้องขีดกับเมตตามาพ่อพ่อเฮ็ดปวก
อ้าไปจุ่มนี่แม่เกือบเหยียบเกือบเหยียบ
อืม เกือบเหยียบว่าซั่นเอ้า
เหยียบแล้วนั่นเฮ้ย มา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 
นี่ปะลุงนี่นี่นี่เฮ็ดนี่นี่นี่ อ้าว มานมานปะลุงเอ้ย
มันมันพี่น้อง
มาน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  อืมข้างนี้ก็แม่นปะลุงนี่นี่ นี่นี่นี่เฮ็ดนี่นี่นี่
เริ่มเต้น
มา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 
ข้างนี้ก็แม่น
มามา
พี่พี่พี่ นี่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 ปะลุงอืม
เอ้าตาก็เก็บเห็ดมาซะพี่น้องมาบ่ได้
มาบ่ได้มาบ่ได้
เอาพระตาก็เก็บเฮ็ดว่าซั่นเอา
เอ้ามานตอนสิเมื่อบาดนี้
มานตาสิเมื่อพูน
โอ้ยพี่น้อง
ปะลุงเอ้ยผู้สองแม่ลูกเพิ่น
งาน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  ของัดซะก่อนหน่อยหนึง ขอจูมัน
ของัดซะก่อนหน่อยหนึ่งว่าซั่น
ส่งมีลูกเคียงขู่เก็บเห็ด
นี่
เอ้า
พี่น้องเอ้ยยังจูมอยู่เลย
ยังจูมอยู่เลยปะลุงเอ้ย
หมูแดงของคุณแดง
อืมนี่ปะลุงนี่
ตัวนี้บาน
ตัวนี้บานปะลุงเอ้ย
อ้าวทุกห้องเลย
พี่
อ้าวทุกห้องมันกระดกกระเดี่ยแท้นี่
ป้า ตัว
อ้าวทุกสิ บ้านกับพ่อบ้านพี่จุ้มมึงเนี่ยน้องมิตร
อืมปะลุงนี่นี่นี่ ป้าตัวนี้ปะลุงนี่จูมนี่
สิ
โอ้
มันมันมันโอ้ยคันหูแนวนี่แม่ตากันย่างมาแล้วขางนั่นนะแต่บ่ได้
มานมานปะลุงเอ้ย
น้องขีดอย่างมาหอด
มาขางนี่
เอา
อาหารน่ะ
โอ้ย
บ่ได้มาขางนี้ว่าซั่น
เกือบบ่แม่นของตัวเอง
เกือบบ่เป็นของตัวเองปะลุงเอ้ย
แม่น
เกือบเกือบ
อืม
เกือบเกือบพี่น้องเอ้ยเกือบมือ
อย่าได้
เกือบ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 สีมือเอา
แม่ตาผัดบังเอิญนะได้แล้วผัดว่าโอ้ยว่าย่างขึ้นไปเบิ่งนั่นนี่ก่อนว่ะ
เอาน้องขีดเหยียบน้องขีดเหยียบปะลุง
มันบ่ บ่ได้เหยียบแล้วว่า
โอ้ยว่าบังเอิญโอ้ยย่างไปเบิ่งนั่นนี่ก่อน
บ่ได้เหยียบบ่ว่าซั่น
ว่าหาดินทรายว่ะเพื่อว่าเฮ็ดมันออกร้านมาพอเจอดีสิข้าวหุ่ง
เอา เอา ดันมาผัดเจอปะลุงเอ้ย นี่ปะลุงนี่นี่นี่ นี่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 
มันมันบาดสิเมื่อพี่น้องเอ้ย
ป้าตัวมันมันบัดสิมือว่าซ่าน
แนวคนมันมันแน่นี่นะพี่น้อง
ป้าตัวเฮ็ดนี่ก็ได้หลายเติบแล้วปะลุง
คนมันมันพี่น้องคนมันมัน
เออสงสัย
คน
ต่อเอาให้นะนะเออแก้เอาให้นะนะ
คนมันว่าซั่นเฮาคิดทางหลังน่ะระวังนั่งเด้อ
อ้าวน้องขีดว่าสงสัยแตนเอาให้ว่าซั่น
ทางหลังน่ะระวังนั่ง
โอ้ ย
แตนตอนน้องขีดพี่น้องเอ้ย
อะก็เดี๋ยวคิดดู เต้นแล้วเฮาคิด
ขอบใจเด้อ
น้องขีดว่าเพื่อนเต้นมาเลยเซ็งว่าซั่น
เซ็งว่าซั่น
อยากว่า
ไปแต่อยาก
เอามันคือมาต่อแทว่าซ่านแตนตอดหูเพิ่น
เตรียมไปถือ
แตนตอดหูเพิ่นนะปะลุงเอ้ย
เตรียมไปถืออันให้ปวกได้จีครึ่งหนึ่ง
เอาจีเครื่องหนึ่งว่าซั่นเอางาคูนน่ะ
เตรียมไปถือ
พี่น้องเอ้ย
น่ะ น่ะป้า
มามันบาดท้าย
มามานบาดท้ายไปเลยนี่
โอ้ย
อืมเฮ็ดปวกเฮ็ดปวก
เต็มตากับบาดนี้
คอยเต็มตาเถอะปะลูกเอ้ย
เต็มตากับบาดนี้พี่น้องผู้เปิดไปทางนี้ก็ไม่แต่เฮ็ด
แม่น เปิดมาก็เฮ็ด
แม่เฒ่าโซว่าอัน เอามาโลดเฮ็ด
เอา
สิคันได้นะสินั่ง
เอา
โหตีนเบิด มือเบิดคืน
ยายเถาอ่ะ
ถ้ามันได้นะ
ป้าถ้ายายเถาอ่ะหาได้
แม่น
เอา
บ่ได้ตัวปะลุงเอ้ย ตัวเพิ่นว่าอีหลี วันนี้วันชิน
นี่วันศิลว่าซั่น หนีจากแต้นมาพ่ออ่อนเฮ็ดกับ
พ่อเฮ็ดเนาะ
ใครอยู่ปะลูกเอ้ย อยู่พุ่นกับเฮ็ดแต่วันนี้มา
แม่
เอาบ่ได้อยู่นะหันน่ะ
เอาบ่ได้
มีสอนมีเตน
แม่น
มีต่อมีแตน
มันเกินมันเกิน
สู่เต้นบ่ไหว
แม่น
<laughs>
คันมีพวกร้ายก็มันก็ยังสิตก
นี่น้องคิด
จักสิปล่อยหรือบ่ปะลูกเอ้ยอันขั้นตอนตัวอัน นั่นน่ะ ตัวปบแตนน่ะปะลูกเอ้ย เอางัดกันอยู่ทางนี้ สองแม่ลูกกำลังงัดกันอยู่ปะลุงเอ้ย มาเด้อปะลุงเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่เก็บเห็ด
มาเด้อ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  เก็บเห็ดเด้อเก็บเห็ดเด้อบาดนี้เด้อ
พูน งัดเห็ดอยู่ทางนั้น
บ่ได้ว่าเล่นนะนี่
บ่ได้ว่าเล่นปะลุงเอ้ยนี่เห็ดนี่
เรื่องจริงเลย
เรียนไหม
สิได้งมมืดเมื่อกับบาดนี้พี่น้อง
เอาเสียดายงมมือมือว่าซั่น
ห่วย
ว่าซั่น
มุมมืดก็โชว์นะ
โชว์ว่าซั่นน้องคิดว่า
เพราะว่านี่นี่นี่แถวนี้ก็มีแต่เห็ดโห
คะแนนมันได้เฮ็ดนะ
เอาผู้ปะลุงเอ้ยอยู่ในอยู่ในนั่นน่ะ
นั่น ปืดออกมามีแต่เห็ดล้วนๆโห
เอานี่
โห โอ้ย
อืม
เห็ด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 
สามนาทีแล้วไปลงไอ้เห็ดนี่
มาเด้อมาเด้อ
งัดเห็ดว่าซั่น
นั่น อันนี้จะเฮ็ดนั่น
เอาถ้าเบิ่งต้น
นั่น
เก็บแล้วสับปะลุงเอ้ย
แม่นเอาเบิ่งโต๊ะเก็บแล้ว
ถ้าเบิ่งต้นเก็บแล้วพางัดไปเลย
ข้าวงานมันสิค
แม่นมันสิค่ำน้องเมย์ก็สิงัดซอยไปเลยเดี๋ยวสิค่ำทางเมื่อ เอาไปลงไอ้ป้าโต
ำพี่น้อง ได้สองกระตา
ได้สองกระตาไปเลย
หักบ่เต็ม
บ่เต็ม
พัดเต็มกระทะไปเลย
อ้าว น้องผิดให้พัดเต็มกระทะ
พาเต็มกระทะไปเลยว่าซั่นพ่อใหญ่แม่ใหญ่เอ้ยลูกสาวเจ้าน่ะ
อืม แม่เพื่อนเพื่อนดู
อยากผม
เพื่อนพ่อใหญ่มากินน้ำไหม
จ้างผมค่ะ
มาเด้อพ่อใหญ่แม่เด้อหนูก็
กินพาทิต
มากินพาเทจำกันเด้อ
มากินผัดเห็ดนำ
แรง
มาเลย
ลูกสาวพ่อใหญ่เด้อ
แม่น มาพ่อหมูนี่นะดอกนี่งามเลย
แม่น
ย่างขึ้นมาจากห้วยกระโดนเลยเพราะว่า
ย่างขึ้นมาจากห้วยโดนเลยว่าซั่น
แล้วพี่น้องมาเนี่ยกะ
มันหลาย
มานี่ก็
ทำเติบแล้วนี่
ข้ามเติบแล้วไปเลยสมาพระควรแล้ว
แม่น สมาพาควรแหละ
น้องมิตรก็สิได้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วไปเลยคลิปหน้าพบกันใหม่ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องมิตรนี่เด้อไปลงเด้อ
แม่นอย่าลืมอย่าพลาดเข้ามาดูมาชมหลายๆเด้อพี่น้องช่องเบาต้าน้ำพี่น้อง
แล้วก็ช่องเบาต้านำ ช่องเบาต้านำ ช่องแม่ต้านำ
แล้วก็ช่องแม่ต้าน้ำอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดแชร์ให้เด้อจ้า
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ขอบพระคุณลงหนาเด้อจ้าบายสบายดีกินน้ำพอกันใหม่เช่นเก่าเช่นเคยเด้อจ้าบายบาย